เรือใต้สะพาน กับสะพานทางรถไฟข้ามน้ำแบบนี้ แน่นอนครับคือตลาดน้ำตลิ่งชันนั่นเอง รู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะครับนักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้ว ด้านบนเขาก็จะมีสะพานนะครับไว้ให้เดินชมวิวนะ มาดูมุมมองด้านบนคลองกันนะ ข้างล่างก็จะมีกิจกรรมดนตรีไทยนะครับ รู้สึกวันนี้จะมีบริการตัดผมฟรีด้วยอยู่ข้างล่าง ของจิ๋ว ของที่ระลึกครับ ผัดไทยน้ำพริกกะปิ ต้มยำกุ้งก็มี ตรงนี้บริเวณใต้สะพานครับ ฮะ อันนี้ยังนึ่งแป้งอันนี้เขาเรียกอะไร นึ่งตัวใช่ปะนึ่งตัวมัน
ใส่จานทานไหมร้อนๆรับรองอร่อย
อันนี้ขายยังไงครับอ่ะ
จานละยี่สิบห้ามีห้าถ้วย
จานละห้าบาท
จ้า
ลองชิม
เอาไหมจานหนึ่ง
ได้ครับ จริงเพิ่งกินมาเหมือนกันแต่อยากลอง <laughs>
แล้วจะติดใจ มานั่งกินตรงไหนก็ได้แล้วค่อยเอาจานมาคืน
ได้ครับ ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ อืม
ทำไมหนมถ้วยแต่มันหอมข้าวโพดวะ
อ้าวคงอยู่ใกล้ๆกันแถวๆนี้ หวานๆเค็มๆมันๆ
ไหนๆพี่อะไรว่าจะให้พี่ไปอีกตลาดหนึ่งตรงนั้นซะหน่อยลืมว่าตลาดอะไรวะ เขาบอกใกล้ๆกันเนี่ยแหละ
มันร้อน มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง ปกติเราจะกินเย็นๆใช่ป่ะ แป้งมันเซ็ตตัวแล้วอันนี้มันยังไม่เซ็ตตัวดี นี่ อันนี้เคี่ยวทำอะไรครับผม
อ๋อทำกายศาสตร์ครับ
อ๋อกายศาสตร์ เพราะว่าเหมือนได้กลิ่นอะไรหอม
ครับผมน้ำอ้อยครับน้ำอ้อยแท้ครับ
ๆกายศาสตร์ปอเป็ด ก๋วยจั๊บมีพวก
นี่พี่เล็กนวด
เออ มีร้านนวดด้วย ข้าวหลาม แม่สำอาง ขนมจาก หมี่กรอบข้าวเม่าทอด อันนี้อาหารของ คนโบราณ ขายอาหารปลา
อันนี้เป็นเอ็นค่ะ เป็นหมู ทั้งคู่ค่ะ ไม่มีแป้งนะคะ
นึกว่าร้านอื่นแป้งเยอะร้านนี้แป้งล้วนไม่เอานะ นี่น้ำตาลมะพร้าว ใช่เลยอันนี้ก็ก้อนมาแบบนี้เลย
น้ำปูค่ะพี่สี่สิบบาทค่ะ
ครับ
ข้าวเกรียบปลา ชิมได้นะคะ มันกุ้งค่ะ
ใช่ ร้อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ค่ะ
ดูนะครับดูบรรยากาศไปเรื่อย ดูความคึกคักของตลาดแล้ว
บอกว่า
มันเหมือนกับมันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ
ว่าที่เนี่ยเนี่ยของ
อันนี้อันนี้บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
เนี่ยของเก่าแก่ พี่เล็กไม่กินนี่หรอ
ขนมไข่สูตรโบราณ
แบบนี้อันนี้ก็น่าจะอร่อย
ตัวแปบ นี่แบบธรรมดาแบบหวาน
แบบเค็มไม่มีคนทำแล้ว
ไส้กรอกอีสานปะ
ลุงกับยาย ลุงกับยายก็ เนี่ยคืออะไรอ่ะ
กินอะไรการบูน
เล็กขับ ขับพาว่าไหนๆก็มาแล้ว
อยู่ตรงไหน
ค่ะ ถั่วแจก ข้าวเม่า
ปลาไข่ทอดมีของที่ระลึก
อ่า
นี่ ร้อยกว่าบาทก็โอเคนะ กระเป๋าลายไทยสวยๆ ขนมไทยๆ ตะเพียนต้มเค็ม แก้วขมิ้น โดนัทชุบน้ำตาล
นี่นี่ผัก
ขีดละยี่สิบ สนใจปะ
ท่านี้กำลังน่ากิน
โอ้พืชผักสวนครัวกล้วย สายไหมก็มี นี่ผักกูดเหรอ
เออ
ยี่สิบบาท ทองหลาง
พี่เล็กลองพริกขี้หนูสวนปะ
เอาไปแล้ว หน้าตามันคล้ายมะกรูดเลยเนาะ ก็ไม่ใส่อะไรมีกรอบใช่ไหม
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งแกะออกมามันจะเป็น เม็ดเล็กๆสามพันเลยนะ
อ๋อ ส้มคาเวียร์มะนาวคาเวียร์มะนาวคาเวียร์ ดูดู
แนวก็หา
โซนข้างนอกจะเป็นต้นไม้แล้วครับ
แนวก็หากินยาก
สะเดาน้ำปลาหวาน ปลาดุกย่าง มะม่วง
อย่างนี้ต้องแม่มุ้ย
เออ
เดี๋ยวนี้ตาเขาก็ไม่มีฟันแล้ว
โอเคเนี่ย กำลังมองหาอะไรสมุนไพร
ไอ้นี่แน่เลยพี่อ่ะโอ้รู้อยู่
<laughs>
มีตอนนั้นไปซื้อที่ไหนมา
ซื้อดอนหวาย กะเพราแดง ฮะ
นี่ไงตลาดน้ำสองคลอง
เออ
เออก็ว่า
ดูดูดู อันนี้ตลาดน้ำตลิ่งชัน อันนี้ถนนสายวัฒนธรรมถนนคนเดิน
และนี่ก็คือไปทางตลาดน้ำสองคลอง
ไปตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน
นี่ไงนี่ไง
ดูครับ
สวยดีเหมือนกันนะ
ดูว่ามันกี่เมตร
แบบว่าทางไปตลาดน้ำสองคลอง อืม
นี่
อืมพระเอกมีทาง
นี่นะครับ ซ้ายไม่ไม่ไปมีไปทางขวา ทางซ้ายดิ มีป้ายนะ
เขาให้
อืม ข้างกำแพงนะ
เขาจะมีบอกว่ามีวัดอะไรบ้าง เยอะอยู่นะ
วัดปราสาท วัดเกาะ วัดแก้ว วัดรัชดา ทิฐาน กาญจนสิงหาสน์ วัดพิกุล อินทราวาส บางเชือกหนัง เทพพล ไก่เตี้ย อ๋อ อยู่ซอยแถวๆนี้เหรอ วัดโพราม วัดเพลง ทางไปตลาดน้ำสองคลอง นะโผล่ออกมาจากตรงนี้ ปึ๊บ มีป้ายบอกนะ เหมือนเดินตามธงวะ
อืม
ก็มีธงแขวนไป
นี่มีสะพานข้ามด้วย
ทางไปตลาดน้ำสองคลองนี่โผล่มาปั๊บ เจอสะพาน ข้ามคลอง อันนี้น่าจะเป็นสะพานเก่านะ สะพานวัฒนสิริ
ก็ไม่ได้ผ่านน้ำเข้าเห็นไหมมันร้อนข้างนอก
อืม
คือขัดเล็กน้อยมันก็ดีนะ
ไปดู จะมีอะไร ข้างกำแพงก็มี การเพ้นท์นะ โผล่มาปั๊บ ประมาณนี้ครับ เจอร้านส้มโอป้าก่อนเลย มีลานจอดรถอยู่พอสมควรนะ
เฮ้ย เดินเดินมาชนกันเฉย เราถึงธงเราเดินตามธงมานะ แล้วเราก็มาถึงธงพอดีเลย
เดิน มีชมรมคาราโอเกะอยู่นะครับเนี่ย ตลาดต้องชมเอกลักษณ์พาณิชย์อัตลักษณ์ของชุมชนตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับ เหมือนจะเป็นที่ให้ถ่ายรูปนะ ที่นี่จะมีระเบียงทางเดินริมน้ำนะครับ ก็ พอสมควรนะ กะปิ ส้มโอ
เออที่นี่เย็น
อันนี้มัน ได้บรรยากาศแบบว่า ชิลๆ เย็นๆ ดูครับพืชผักสวนครัวก็มีคล้ายๆกันฮะ
กาแฟไหม
เออ
โอเคไหม
เอาเอา
ข้าวต้มมัดใส่ไส้ไหมคะ
เออ รีวิวกาแฟโบราณ อื้อหือ วิปิวไปแล้ว ลุงขายอยู่ที่นี่ทุกวันป่ะครับหรือว่าเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แล้ววันธรรมดาขายที่ไหนครับ
อ๋อ วิ่งตามบ้าน
อ๋อก็คือวิ่งยังวิ่งขายในคลองอย่างเงี้ยเหรอครับ อ๋อ โอ้
ใครจะมาสั่ง
เอ่อเจ้าบุก เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย วิ่ง
กี่ปีแล้วคะเนี่ย
สี่สิบกว่าปี
ว้าว
โอ้ ขายตั้งแต่หนุ่มๆเลยเหรอ สุดยอด ปกติก็ขายในเรืออย่างนี้เลยเหรอครับตลอดเลย
ปีหนึ่งหก
หนึ่งหกโอ้ยหนูยังไม่เกิดเลย
ฮะ ฮะ
ขายหนึ่งหกแล้วก็สองศูนย์
ใกล้แล้วผมก็ใกล้จะโผล่แล้ว ผมก็แพรมๆแล้วผมหนึ่งแปด ฝั่งนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมลุง
ก็มีคนไทย
ฮะ
เขาจะไปจอดตลิ่งนู่นตลิ่งชัน
อ่าฮะ
อ๋อ มันส่วนมากจะไป
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนรู้จักใช่ไหม
ทัวร์ก็จะไปตรงนู้นกัน ตลาด
อ่าฮะ
หนูก็เพิ่งมาจากตรงนั้นแหละค่ะ อุ้ยอันนี้คือ
ดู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  ชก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  อันนี้แหละใช่ไหม
ใช่
โบราณทั้งกาแฟโบราณทั้งคนขายได้ใช่ไหม
<laughs> อุ้ยใช่เลย ใช่ไหม
อืม
อันนี้แหละ
นี่แหละเขาบอกว่าเหมือนถุงกาแฟเหมือนถุงกาแฟ
<laughs> ไม่ใช่นะ
<laughs> อันนี้ยังก็ก็ยังไม่เคยเห็นถุงกาแฟใครยาวใหญ่ขนาดนี้นะ
มากก็ใช้สั้น
<laughs> ใช่ครับ
ๆสั้นๆเราชงแป๊บเดียวเต็มแล้วชง
ใช่ใช่
<laughs> อืม
แป๊บเดียวเต็มแล้วมัน
อืม มีเคล็ดลับอันนี้ต้องใช้แบบว่าถุง
นี่คือมัน
มาก็คือมันอยู่ในเรือไงมันจะเยอะ
ยาวๆเลยใช่ไหมคะ มันจะโครงเคงอ๋อ
อ๋อ ผมไม่ต้องถึงว่าขายแล้วผมแค่ไปนั่งในเรือผมก็เมาแล้วผมว่า ลุงน่าจะชินกับการใช้ชีวิตในเรือไปแล้วมั้ง ขึ้นบกนี่เมาไหมเนี่ยลุง
บ้านบ้านบ้านคือติดริมน้ำเลยป่ะคะอืม อันนี้ของพี่แน่นอน
ใช่สิแง่แล้วเอาชามาแล้ว กาแฟต้องกลายเป็นของพี่โดยปริยายแล้วล่ะ
ลุงพีเอาชาเขียวใส่ขวดค่ะ ขวด
เดินเลาะไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยมีก๋วยเตี๋ยวด้วย บรรยากาศดีนะถ้าเทียบแล้ว
ใช่
กับ
ชอบบรรยากาศที่นี่
กับฝั่งตลิ่งชันนะ
หนูชอบบรรยากาศที่นี่มากกว่านะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนะเขาก็มีเรื่อยๆเห็นว่า
ดูดิ
เออ
มีพื้นที่สองคลองนะ สารพัดเนื้อ
อ๋อตลาดเขาไม่รู้ป่ะ
เออ สเต๊ะ ไส้อั่วน้อย
ในข้าวซอยก็มีเห็น
เออ พื้นที่ฝั่งนี้เหลือที่นั่งเยอะมากแล้ว
ยาวถึงนู่นเลยอ่ะ
อากาศก็ดีดี ข้าวตู
แบ่งมาโซนโซนนี้หน่อยก็ได้นะเพราะว่า ใหญ่ ขนมหวานในเรือ
ยังอยู่ไหม ดูดู
อ๋อ ด้วย
อืม เก๋นะฝั่งนี้เอาจริง
หนูบอกแล้วหนูจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ว้าวน่ารัก
เก๋ตลาดนี้เก๋
ไม่ใช่ว่า มันดูเหมือน ไม่กว้างจริงๆแล้วมันกว้างนะ เป็นตลาดน้ำหนึ่งที่หนึ่งแห่งหนึ่งที่แบบ
สวยสวยสวยเทียบกับเส้นไอ้ตลาดตลิ่งชันผมว่าที่นี่รู้สึกวิว
ค่ะ ใช่วิวน่านั่งคนนั่งได้เยอะ
บรรยากาศใช่สวยกว่า
เย็นกว่าเยอะเลยหนูก็เดินมาจากที่โน่นเหมือนกันจำไม่ได้ว่าเอ๊ะตลาดตลาดหนึ่งตลาดอะไรนะ
คือบังเอิญมาอยู่ในวัด แล้วมันมีตลาดข้างหน้าคนก็จะไม่เห็นต้องเดินเข้ามาในวัด
อือฮึ ใช่ใช่
แล้วก็ชื่อของเสียงของตลาดน้ำก็คือตลาดน้ำเคตรงเนี้ยเปิดมาเก้าปี
ใช่ใช่ อือฮะอ๋อ
เพิ่งเก้า
ตรงนี้ก็เปิดนานแล้วเหรอคะ
ค่ะเก้าปีแล้ว
เก้าปีแล้วเหรอ ขนาดเก้าปีแล้วนี่ผมก็ตลอนตลอนยังไม่รู้เลยว่าที่นี่มี
เก้า ค่ะคือก็จะเข้ามาอยู่ข้างในคนจะไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
หนูก็เดินตามซอกมาค่ะที่มีป้ายเดินมา
อ่าฮะค่ะ
สวยงามนะ มันมันมีต้นไม้ด้วยมั้งแล้วมันมีต้นไม้แล้วมันมีคลอง ทางเดินมันก็เลยอารมณ์มาเหมือน ธรรมชาติอะ
หรือไม่นะพี่เล็กต้องตั้ง โต๊ะตรงซอย
A B C D
เอ่ย
ชุมชนท่องเที่ยวตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน ชุมชนท่องเที่ยวพศแปดสิบสี่โซนซีขนมเบื้องเยอะนะพริกหนุ่มเออไม่มีโซนนี้มีอาหารเหนือเยอะนะบัวลอยไหมสนปลาเผาขนมเบื้องยวนหอยทอดครับชิมไหมหอยทอดสักจานไหมอันนี้สเต็กว่าบิ่นก็มีน่าจะเป็นวัดเก่าแก่โบราณใช้ได้เลยชิมหอยทอดนะเคยไปรายการปัญญาด้วยเหรอขนมเบื้องยวนหอยทอดขนมผักกาดหญิงปุ๊
ห้อย
เหมือนจะกรอบๆนะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
อืม
ร้อน
<chuckles> หอยร้อนอืมใช่ถ้ากินกรอบๆถ้ากินรสชาติเขาเรียกว่าอะไรนะไม่กรอบแล้วมากรอบอ่ะได้อยู่ได้อยู่สำหรับพี่อ่ะโอเคมันกรอบมันก็เลยแบบ
ไม่จัดเหรอ อืมกรอบดีไม่เผ็ด
อ๋อเป็น
ใช่ไหมน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้แต่ว่าไม่เผ็ด
น้ำจิ้มไก่ผสมไอ้นี่มันต้องมีน้ำจิ้ม
อร่อยแต่ว่ารสมันไม่เผ็ด เนื้อแป้งหอมมันกรอบอยู่
กินบรรยากาศ
อืม
บ้าน
อารมณ์ตลาดน้ำคลองบางหลวงเลย <laughs> ร้อน โอเคนะครับถ้าใครมาเที่ยวตลาดน้ำ ตลิ่งชัน
แวะมานี่ด้วยนะคะ
ลองแวะมานี่นะฮะตลาดน้ำ
ของของ
สองคลองวัดตลิ่งชันนะอยู่ใกล้ๆกันเดินเข้ามานิดนึง สวยงาม บรรยากาศเงียบสงบนะที่นั่งเยอะที่นั่งกินเยอะ
ที่นั่ง
ริมตลิ่งสวยงาม
เหมาะเหมาะเหมาะ ซื้อของจากฟากนู้นมานั่งฟากนี้ก็ได้
อืม แต่เงียบมากแม่ค้าก็ไม่น่าจะชอบเท่าไหร่นะ
ค่ะ มาช่วยกันอย่าให้เงียบ
อืมโอเคครับผม
บาย
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย